ทำเอาชาวญี่ปุ่นอีหยังวะกับชาวกัมพูชาครับ เพราะอาหารไทยโด่งดังไปถึงญี่ปุ่น กัมพูชาสะเทือนครับบอกว่าไม่พอใจ เปิดร้านอาหารไทยทำไมไม่เปิดร้านอาหารเขมร ทั้งๆที่ร้านอาหารไทยเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ชาวเน็ตเขมรเนี่ยต่างเข้ามาสงสัย จนกลายเป็นเรื่องขบขันสำหรับคนไทยอาเซียนและชาวญี่ปุ่นเลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์และรายละเอียดพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now หากใครชอบเรื่องราวสไตล์คอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตาม ช่องแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ กลายเป็นประเด็นกระแสถกเถียงกันในโลกออนไลน์ของกัมพูชานะครับ หลังมีชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ยออกมาตั้งคำถามเชิงไม่พอใจ เมื่อเห็นชาวญี่ปุ่นเปิดร้านอาหารไทย ภายในประเทศญี่ปุ่นเอง ย้ำว่าเปิดร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเขาสงสัยว่าเหตุใดคนญี่ปุ่นเนี่ยจึงเลือกเปิดร้านอาหารไทยมากกว่าการเปิดร้านอาหารกัมพูชาในญี่ปุ่น ประเด็นดังกล่าวครับถูกแชร์ออกอย่างกว้างขวาง พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าภาพลักษณ์ของอาหารไทยได้รับความนิยมระดับสากล ขณะที่อาหารกัมพูชาเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในญี่ปุ่นทำให้หลายคนมองว่านี่เป็นเรื่องของตลาดและรสนิยมของผู้บริโภค ไม่ใช่เรื่องของอคติแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนะครับ ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยชี้ว่า หากอยากจะให้อาหารกัมพูชาได้รับความนิยม ควรสนับสนุนการพัฒนาเอกลักษณ์เมนู การทำการตลาด และการสร้างชื่อเสียงในเวทีโลก มากกว่าการมองว่าเป็นความผิดของผู้ประกอบการ มันทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเขาโต้เถียงกันนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ไม่ใช่สไตล์การทำคลิปแบบแอดมินครับ คลิปนี้แอดมินมีคอมเมนต์มาฝากด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกัน มุมมองแรกครับบอกว่า ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับความลำเอียงของชาวญี่ปุ่นเลยนะ เขาแค่เลือกการเปิดร้านตามกระแสความนิยมในญี่ปุ่น อาหารไทยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกอย่างที่เรารู้ๆกัน อยากจะเห็นร้านอาหารกัมพูชาในญี่ปุ่นมากขึ้น เราก็ต้องทำงานหนักหน่อยในการโปรโมท ไม่ใช่ไปตำหนิเขาว่าทำธุรกิจแบบไหนทำไมเลือกแต่ประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า สมมุติว่าตลาดแห่งนี้ขายน้ำส้มดี คุณจะเลือกขายน้ำสตรอเบอรี่หรือเปล่า ก็ไม่ คุณต้องเลือกขายน้ำส้มถูกไหมตรรกะแบบนี้ถูกต้องแล้ว เมื่ออาหารไทยได้รับความนิยมมากกว่าอาหารกัมพูชา พวกเขาจึงเลือกเปิดร้านอาหารไทยไง มุมมองต่อมาครับ จริงๆเนี่ยคนกัมพูชาต้องยอมรับความจริง ว่าอาหารกัมพูชายังไม่ได้รับจุดขายอย่างชัดเจนในสายตาของชาวญี่ปุ่น และชาวต่างชาติ เขาไม่ได้รู้จักอาหารกัมพูชา เขารู้จักอาหารต้มยำ ผัดไทย ส้มตำ แทบไม่รู้จักของเราเลย แม้ว่ามันจะคล้ายๆกันก็ตาม ประเทศไทยมีเอกลักษณ์ของเขา จริงๆมันก็ต้องเริ่มจากเราที่พยายามผลักดัน และชูเอกลักษณ์เมนูของเขมรเอง มุมมองต่อมาครับบอกว่า เคยเห็นร้านอาหารกัมพูชาในญี่ปุ่นนะ แต่ก็เป็นคนกัมพูชาที่ไปเปิดเอง ไม่ค่อยมีคนญี่ปุ่น จะเอาอาหารกัมพูชาไปเปิดเป็นร้านเหมือนกับอาหารไทย มุมมองต่อมาครับ อาหารจากประเทศไทยส่วนใหญ่ก็มาจากกัมพูชาทั้งนั้น มาเคลมอีกแล้ว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อาหารกัมพูชาเนี่ยมีเอกลักษณ์ แต่เรายังไม่สามารถทำให้มันเป็นสากลได้ หลายเมนูหน้าตามันไม่ได้ดึงดูดสายตาชาวต่างชาติ การตกแต่งร้าน การจัดจาน หรือแม้แต่ชื่อเสียงก็เป็นความสำคัญ อาหารไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลย แตกต่างจากกัมพูชา มุมมองต่อมาครับบอกว่า ผมไม่ได้ดูถูกบ้านตัวเองเลยนะ แต่ต้องยอมรับว่าเวลาไปญี่ปุ่นหรือไปประเทศไหนๆเนี่ย เขาจะรู้จักผัดไทยหรือต้มยำกุ้งของประเทศไทย ส่วนอาหารเขมรคนญี่ปุ่นบางคนไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ชิมด้วยซ้ำ ถ้าเขาอยากจะทำธุรกิจ เขาก็ต้องเลือกเมนูที่คนรู้จักก่อน มันคือความจริงของตลาดครับ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า คนไทยเขาทำการตลาดอาหารมานาน รัฐของเขาสนับสนุนการเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศแบบจริงจัง นี่คือหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเขา ส่วนเรานั้นยังคงไม่มีภาพลักษณ์ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลย จะให้ญี่ปุ่นมาเปิดร้านที่คนไม่รู้จัก พวกเขาก็คงไม่สามารถขายได้ มุมมองต่อมาครับ เราต้องถามตัวเองก่อนนะว่ามีเมนูอะไรของเขมรที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะเอาไปขายต่อหรือเอาไปทำเปิดร้านเหมือนกับอาหารไทยไหม ถ้ายังไม่มี นี่แหละคือคำตอบว่าทำไมพวกเขาไม่เปิดร้านอาหารเขมร มุมมองต่อมาครับ ประเทศไทยเก่งเรื่องการตลาดการโปรโมท ต่างชาติหรือแม้แต่คนญี่ปุ่นรู้จักอาหารไทย เพราะการท่องเที่ยวของไทย พวกเขาโด่งดังพยายามดูดสมองของนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวรู้ว่านี่คือของไทย อาหารไทย วัฒนธรรมไทย มันกลายเป็นว่าพวกเขาไม่รู้จักอาหารของกัมพูชาทำให้เราไม่มีเอกลักษณ์ เพราะประเทศไทยชูจุดเด่นของเราไปหมดแล้ว มุมมองต่อมาครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงชอบอาหารไทยนักหนา มันอร่อยตรงไหน ฉันเคยไปที่ชายแดน เคยกินอาหารไทยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากอาหารเขมรนะ มุมมองต่อมาครับ นั่นมันก็อาหารเขมรทั้งหมด แต่แค่ใช้ป้ายไทยเท่านั้น มุมมองต่อมานะครับ คนญี่ปุ่นโดนคนไทยสะกดจิตเป็นที่เรียบร้อย ทั้งที่อาหารทั้งหมดนั้นก็เป็นของกัมพูชา มุมมองต่อมาครับ ฉันสงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องเปิดร้านอาหารไทย มุมมองต่อมาบอกว่า คนไทยในญี่ปุ่นก็เยอะ พวกเขาต้องการลูกค้าจากประเทศไทย ไม่แปลกว่าทำไมถึงเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น อย่าไปโทษเขาว่าทำไมไม่เปิดร้านอาหารเขมร ก็คนเขมรไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นเยอะเหมือนกับคนไทย มุมมองต่อมานะครับ อาหารไทยดังเพราะอะไร เพราะคนไทยคอยอวยให้กับชาวต่างชาติกันเอง ส่วนอาหารเขมรเราไม่เคยอวย อร่อยเขาพูดบอกต่อกันเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนญี่ปุ่นไม่ได้สนใจคนกัมพูชาอยู่แล้ว และคนกัมพูชาเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะด้วย มุมมองต่อมาครับ จะว่าไปอาหารไทยก็ไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้น แต่พวกเขาพากันเล่นใหญ่เอง ราวกับว่าอาหารมันมาจากสวรรค์ ทั้งที่รสชาติก็ไม่ได้แตกต่างจากอาหารกัมพูชาเลย มุมมองต่อมาครับ ไม่เคยเห็นร้านอาหารกัมพูชาในญี่ปุ่น แต่เห็นร้านอาหารญี่ปุ่นในกัมพูชาเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าไปสนใจเลย มันก็แค่การบริการ และเป็นวิธีทางการค้าเท่านั้น ในเมื่อสิ่งที่ได้รับความนิยมกับสิ่งที่ไม่มีใครรู้จัก เขาก็ต้องเลือกสิ่งที่เป็นกระแสและได้รับความนิยมอยู่แล้ว และที่สำคัญคือเจ้าของอาหารเขาก็อยู่ที่นั่นเยอะ ไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงเลือกเปิดร้านอาหารไทยมากกว่าเปิดร้านอาหารกัมพูชา ก็จบไปครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ เป็นเรื่องราวสั้นๆ ที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์ของไทยนะครับ แล้วก็ในกัมพูชา เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาทั้งหมดนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเนี่ยแอดมินพยายามไปหาข้อมูลอยู่นะครับ อาจจะมีไม่เยอะเลยยังไม่มีการทำคลิปเป็นคลิปเดียว ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเผื่อมีคอมเมนต์ญี่ปุ่นเนี่ยแอดมินก็จะหามาให้อ่านมาให้ฟังกัน และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ผมว่าสิ่งหลักๆ คืออาหารไทยที่ได้รับความนิยมเนี่ยคืออาหารไทยมันโด่งดังอยู่แล้วนะถ้าเทียบกับในอาเซียน อาหารไทยเราจะโด่งดังกว่าเพื่อนเขาอยู่แล้ว หรือเทียบกับระดับโลกเนี่ยเราก็ไม่แพ้ใครนะครับ เราก็ติด top 5 top 10 เหมือนกันสำหรับอาหารไทย มันเลยทำให้ต่างชาติเนี่ยเขารู้จักนะครับว่าเออนี่คืออาหารไทย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ต้องกินอาหารไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับมาไทยก็ต้องกินอาหารไทยทำให้เขารู้จักได้ลิ้มลองอาหารไทย เห็นชาวต่างชาติหลายคนบอกว่าอาหารไทยในไทยจริงๆ original จริง ๆ กับอาหารไทยในประเทศของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันมาก ถ้าอยากกินอาหารไทยที่ถูกต้องถูกมีเอกลักษณ์ รสชาติเฉพาะตัวเนี่ยต้องที่ประเทศไทยเท่านั้น มีหลายคนเลยนะครับ เลือกที่จะเดินทางมาประเทศไทยเพราะอาหารไทย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รัฐบาลชุดไหนๆก็ตามก็พยายามที่จะโปรโมทเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยของเราหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับเอาละครับ EP นี้แอดมินมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ